วันนี้โบมาที่ตลาดเก่าค่ะทุกคนย่านเยาวราชนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้เนี่ยต้องรู้จักตลาดนี้แน่นอน เพราะว่าตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่เก่าแก่ แล้วก็มีอาหารมากมายที่คนใช้นำไปไหว้เจ้า หรือว่าเอาไปทานเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาถึงร้านแรกค่ะ ก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เมล็ดถั่วเมล็ดงาธัญพืชต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นมงคลมากในวัฒนธรรมจีนค่ะ มีความหมายดีๆมากๆเลยนะคะ ถั่วก็จะหมายถึงความงอกงามความยั่งยืนค่ะ ถั่วมีลักษณะที่เติบโตง่ายแตกหน่อดีสื่อถึงธุรกิจเติบโตลูกหลานรุ่งเรืองค่ะ เมล็ดงาก็มั่งคั่งไม่รู้จบ ธัญพืชรวมๆนะคะ ลูกเดือยงาข้าวกล้องนะคะ ครบเครื่องร่ำรวยรอบด้าน มีสุขภาพเงินทองครอบครัวมั่นคงค่ะ กระเพาะปลาค่ะ ก็จะนิยมใช้ในการไหว้เจ้านะคะ เพราะว่ากระเพาะปลาเนี่ย สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ
สาคูค่ะก็จะเห็นทั่วๆไปหรือว่าจะเห็นบ่อยในการไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับขอพรโชคลาภให้ไหลมาแบบไม่หยุดไม่สะดุดค่ะ
ชาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในการไหว้เทพเจ้า เพราะว่าสื่อถึงความเคารพบูชา เคารพบรรพบุรุษนะคะ จะเห็นบ่อยในการไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษนะคะ หรือว่าพิธียกน้ำชางานแต่งนะคะ ใช้คู่กับของหวานสื่อถึงชีวิตที่มีความสุขุมและหวานพอดีค่ะ นอกจากที่นี่จะมีอาหารนะคะ ก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้ในการทำน้ำชาแล้วก็พวกตะเกียบต่างๆก็มีด้วยค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารสดอาหารอ่าพวกอาหารทะเลด้วยนะคะ ไว้สำหรับการไหว้เจ้าได้เหมือนกัน ก็จะมีเป็ดไก่มีอาหารสดอะค่ะ เหมือนตลาดทั่วไปก็มีเหมือนกันค่ะ เครื่องเทศก็เป็นอีกหนึ่งความหมายที่ดีๆของชาวจีนเหมือนกันนะคะ เช่นยกตัวอย่างเนี่ยคือพริกไทยนะคะ เพราะว่าพริกไทยเนี่ยมีรสชาติเผ็ดร้อน ช่วยไล่ความเย็นแล้วก็ไล่เหมือนไล่สิ่งชั่วร้าย แล้วก็ดึงดูดพลังดีๆค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอบเชยค่ะ เสริมวาสนาให้ชีวิตหอมหวาน โป๋ยกั๊กค่ะ รูปดาวแปดแฉก เลขแปดเนี่ยเป็นสิริมงคลสื่อถึงความร่ำรวยเงินทองค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการขอพรของคนจีนนะคะ คือขอให้อายุยืน แล้วอาหารที่สื่อถึงความอายุยืนได้ดีที่สุดก็คือเส้นหมี่ค่ะ จะใช้นิยมใช้ในงานวันเกิดหรือขอให้อายุยิ่งยิ่งยืนยืนขึ้นไปค่ะ สำหรับใครที่หาของไหว้เจ้าหรือว่าของทานเองแบบเป็นสิริมงคลแบบชาวจีนนะคะ โบเชื่อเลยค่ะว่าที่นี่ตลาดเก่าเยาวราชมีครบทุกอย่างที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ